สวัสดีครับ เจอกันอีกเช่นเคยครับผม แล้วก็ผมลอรมดำนะครับ หรือว่าช่อง YouTube ลอโลนรมดำรถบรรทุกทำงานนะครับ อ๋อ ไม่เจอกันหลายวัน โอ้ เล่นของแข็งแล้วนี่ ของแข็งของโหด หรือกอไผ่ครับนี่ โอ้ ดูรากเบรอบราเลยพี่น้อง ช่วงก่อนหน้านี้เมื่อประมาณหนึ่งเดือนที่แล้วครับประมาณหนึ่งเดือนที่แล้วผมลงคลิปไปนะพี่น้องคันนี้นี่ ลงคลิปบอกว่า เสี่ยกุ้งจะปล่อยนะ เจ้าคันนี้ครับ Sk หนึ่งร้อยยี่สิบ Mark สาม ครับนี่ พอดีว่าเมื่อวานนะเมื่อวานช่วงเย็นครับ มี เอฟ ซี โทรมา บอกว่าอยากจะมาชมรถคันนี้ครับ โอ้ เขาบอกว่ามาจากสกลเลยนะ มาจากสกลนครครับ โทรมาตอนเย็น นึกว่าแต่ จะคุยกันเล่นๆครับ เมื่อกี้ช่วงสายๆก็ ก่อนเที่ยงเมื่อกี้ก็เขาบอกว่ามาจบแล้วนะพี่น้อง เสี่ยกุ้งบอกว่าจบแล้วครับคันนี้ โอ้คือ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 อยู่ได้นี่ เอาเป็นยังไง พอดีมันเป็นแดนนะพี่น้องเป็นแดนครับเขาน่าจะเอาออกแล้วเขาก็จะน่าจะวัดที่หรือเปล่า เราก็ต้องรักษาระยะหน่อยครับสักนิดนึง ถ้ามันล้มมาเนี่ยมันฟาดหัวคนได้นี่ค่อนข้างสูงครับกอไผ่ คุยกันที่สี่สิบหกครับ เปิดราคาอยู่ที่ห้าสิบสองคุยกันอยู่ที่สี่สิบหกครับเขาบอกว่าไปหาเทเลอร์อยู่ตอนนี้จะเอากลับบ้านเลยวันนี้แหละ โอ้โห โอ้ คือคือคือแบบนี้ ตอนเย็นนี้น่าจะต้องชุดใหญ่แล้วแบบนี้นี่ <laughs> โอ้ โอเคครับโอเคครับ มาติดตามการเคลื่อนไหวครับความเคลื่อนไหวของรถขุดแต่ละคัน ของทีมงานโซนบ้านเราครับ ผลงาน ถ้าคันนี้ออกได้นี่ก็ น่าจะเป็นคันที่สี่ของผมแหละครับพี่น้อง น่าจะเป็นคันที่สี่ของผมนะ ที่จบกันได้ครับ แต่เขาบอกว่าไปหาเทเลอร์แล้วนี่ คุยกันเลยเสร็จแล้ว โอ้ ไม่ใช่โอนเงินแล้ววะนี่ เดี๋ยวคลิปตอนรถออกเดี๋ยวทำคลิปให้ชมอีกคลิปหนึ่งครับคลิปนี้มาดูตอนการทำงานก่อน ก่อนที่จะไปเป็นเขยใหม่ครับ โอ้แน่นอนแน่นอน มาร์คทรี ระบบไฟฟ้าตัดออกแล้วครับ ตอนนี้เป็นระบบธรรมดาแล้ว เอเย็น สภาพภายนอกเยี่ยมครับ เสียงนิ่มมาก ปั๊มเขาทำมาใหม่นะพี่น้องปั๊มนี่เช็คมาใหม่ครับ อันนี้เร่งเครื่องมาเบานะนี่ น่าจะเป็นงานชั่วโมงครับ ทำไปเรื่อยๆงานชั่วโมงพี่น้อง ถ้าเอาจริงจะเร่งแรงกว่านี้นะถ้าเป็นงานตักดินนะพี่น้อง อันนี้เป็นงานเคลียร์ริ่งครับทำไปเรื่อยครับนี่ น่าจะทำความสะอาดจากขังรั้วหรือเปล่านะนี่น่าจะใช่นะ เขาบอกว่าจบราคาที่สี่สิบหกครับโอ้ผมว่าน่าเอาอยู่เลยคุ้มๆครับหนึ่งร้อยยี่สิบครับ สภาพก็ยังถือว่าเยี่ยมครับรถรุ่นนี้ขายราคานี้นี่ผมว่าหายากอยู่นะครับพี่น้อง แล้วก็เป็นช่วงล่างใหญ่ครับใบแท็กใหญ่ ใบแท็กเจ็ดสิบแล้วครับ เจ้าเลยเจ้าเลย ซี อาร์ วาย เจริญทรัพย์ ปล่อยคันนี้ออกแล้วจะไปเอาคันไหนอีก รอติดตามตอนต่อไปครับว่า จะได้คันไหนมาพี่น้องแต่ผมเชื่อเหลือเกินว่าคันใหม่แน่นอน จะจะใหม่ขนาดไหนเดี๋ยวต้องรอติดตามครับ ยังเหลืออีกคันหนึ่งนะพี่น้องอีกคันหนึ่งนั้นเป็น จะเป็น เอส เค ศูนย์ สี่ ครับ เอส เค ศูนย์ สี่ นะ Mark ทู Mark ทู หรือ Mark วันนะคันนั้นนะ แต่ก็บอกว่าเป็นรุ่นหนึ่งนะ น่าจะเป็น Mark วันครับอีกคันหนึ่ง น่าจะจอดอยู่ที่บ้านหรือเปล่า เผื่อท่านใดสนใจครับโทรมาสอบถามได้ครับนี่ มาที่เบอร์ผมก็ได้นะพี่น้อง ศูนย์ แปด แปดครับสาม ห้า เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ ศูนย์นะครับพี่น้องลอโหลนรมดำโทรมาสอบถามได้ยังเหลือคันหนึ่งครับ อยู่ที่บ้าน อันนี้ก็จะพักเที่ยงนะครับนี่ เดี๋ยวดูเสี่ยกุ้งจะพักเที่ยงหรือเปล่าหรือจะยังไงหรือจะเก็บงานให้จบเลย เสียตรงไหนอีก ครับ การค้ำการบิดตัวตัวลงตัวเดินยังเยี่ยมหมดครับ โอ้คุ้มคุ้มผมว่าคุ้มนะราคานี่นี่ สี่สิบหกครับ หรือว่าสี่แสนหกหมื่น หาได้ที่ไหนครับนี่ โอ้ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา คุ้มค่าคุ้มราคาครับนี่ อ๋อเจ้าตัวไหนออกอีก หรือว่าจอดร่มจอดร่มบอก นี่ก็จะไปเรืออะไรตรงไหน เรืออะไรเนาะ เดี๋ยวไปชมฝั่งโน้นครับ เรืออะไรเรือกอไผ่วะนี่ จะลงออกก่อนนะครับพี่น้อง ลงเอารอบข้าวกันครับ น่าจะดันกอไผ่นี่แหละออก แอร์ในรอบป่ะตา แอร์ในรอบป่ะครับ โอ้ ครับ กอไผ่ติดรั้วครับนี่ก็ต้องเอาออกนะครับ โอ้ยนี่เดี๋ยวไปไปช่วยฟังหนึ่งครับโอ้มีควันควัน อ๋อมาอีกฝั่งหนึ่งนะพี่น้องเมื่อกี้ควัน โอ้หายใจไม่ออก <laughs> มาอีกฝั่งหนึ่งครับ น่าจะออกทั้งสองกอแล้วบอกนี่กอไผ่นี่ โอ้ ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดางานนี้มีอะไรรุนไหม ลางกอไผ่มีอะไรไหมครับนี่ฝนตกมาใหม่ๆนี่ มีไหมหน่อไม้นี่ เดี๋ยวมาตามดูตอนช็อตล้มครับว่า จะมีความโหดร้ายแค่ไหน อู้แต่ดินดินนี่ขุดลงไปแป๊บเดียวนี่ซึมๆเลยพี่น้อง น้ำนี่เยิ้มๆเลย ลงแล้วครับลงแล้วครับ โอ้ดันเลยดันโหดเลย เรียบร้อย น่าจะเอาแค่กอเดียวป่ะนี่ น่าจะแค่กอเดียวนะหรือยังไง เดี๋ยวล้วงรากก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะกลบหลุมนะพี่น้อง ไม่รู้ว่าจะไปเอากอข้างในอีกหรือเปล่าครับนี่ แต่กอนี้น่าจะสำเร็จแล้วเดี๋ยวก็จะ ดันไปฝั่งนู้นครับ ได้เจ้าของเอา ตัดชำแหละเอาใช้งานได้อยู่ด้วยนี่ จะไปฝั่งไหนนี่ โหดโหดโหด ไปมุมมุมฝั่งนู้นดีกว่า อาจจะดึงมาฝั่งนี้นะนี่ หรือยังไงเอาออกมาฝั่งนี้บอก โอ้ ไม่น่าจะง่ายแล้วครับนี่ ดูไปแล้ว เราจะดึงมาฝั่งนี้ครับ เดี๋ยวทำอะไรเอาก่อน โอ้ เจ้าเจ้าเจ้าทดสอบสมรรถนะให้ชมนะครับนี่ ว่ารถทำงานแบบไหนได้ยังไง ยังคุณภาพหรือเปล่า นี่ครับของจริงของแท้ มาได้หลอกตากันครับนี่ไทยเห็นเลย แบบจริงๆ ทางด้านเสียจาก อ่าสกลนะพี่น้อง พอดีเขาน่าจะไปหาเทเลอร์มาครับนี่ น่าจะช่วงเย็นๆแหละนะถึงจะมาถึงนี่ หรือยังไงครับ ถ้ารถออกเย็นนี้ก็จะไปถึงนู้นประมาณน่าจะเช้าพอดีแหละครับ เดี๋ยวต้องรอติดตามนะพี่น้องตอนรถขึ้นนะ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวรับชมกันใหม่ในคลิปหน้าครับ เดี๋ยวไปหาทานข้าวก่อนยังไม่ได้ทานข้าวเที่ยงเลยจะบ่ายแล้วไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ